เอา สวัสดีครับลุงชัย
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ
ชื่อครับ
ผมธวัชชัย มีชาวนาครับ
ครับ
วันนั้นผมไปเที่ยวไนท์บาซ่าครับ
อ๋อ ครับผม
แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาดี ตูดใหญ่
อ๋อ
แล้วมีผู้ชายคนหนึ่ง
ครับ
เดินตามก้นไป แล้วมันก็เด้า
อ้าว
เด้าไป เดินไป เด้าไป แล้วผู้หญิงคนนี้เหลียวมาเห็น
ครับ
เอ้า
เอา
ทำไมทำแบบนี้
เอา
คุณเดินนำหน้าฉันไปเลย
อ้าว แล้วใหญ่ตึงหื้อเดินนำหน้า เพราะว่า
เพราะว่าฉันไม่ชอบ
อ๋อ
คุณเด้า เด้า เด้า
เตียวตวยก้นเปิ้น
ตามตูดฉัน
ว่าไอ้ป้อจายหั้นเตียวตวยก้นกา
ครับ
เตียวตวยก้นแม่ญิง
ครับ
แล้วทำท่าบ่ดีใส่เปิ้น
แม่น
อ๋อ แล้วลุงชัยไปตวยใผวันนั้น
ไปคนเดียว
ไปตี้ไหนครับ
ไนท์บาซ่าครับ
อ๋อ
ไปแอ่ว
พอดีไปหันเหตุก๋ารณ์พอดี
ครับ
โอ้ ครับ แล้วแม่ญิงคนหั้นเยียะใด
มันก็บอกหื้อไอ้นั่นเดินนำหน้ามันไป
หั้น
แล้วมันก็
เพราะอะหยังถึงต้องเดินนำหน้า
เพราะมันเด้าติ๊กๆ อะ มันเดินตวย
อ๋อ มันทำ
มันเด้าติ๊กๆ
อ๋อ มันทำท่า
เออ
อ๋อ วิกลจริตคล้ายๆ ว่าทำอนาจารเปิ้น
แม่น
อ๋อ ครับผม แล้วไอ้แม่ญิงหั้นบ่ปอใจ๋เนาะ
บ่ปอใจ๋
อ๋อ เลยบอกว่าใหญ่
ไป เดินนำหน้าฉันไปเลย
อ้าว ถ้าไม่เดินเหรอ
ถ้าไม่เดิน ฉันจะแจ้งตำรวจจับ
โอ้ มันอู้อย่างอี้เลยเหรอ แล้วไอ้ป้อจายหั้นก็ต้องจ๋ำเป๋นต้องเตียวไปก่ะ
แม่นก่ะ แล้วมันมาเตะไว้ มันก็โดนนี่น้องนี่แจ้งความยับ
อ๋อ เล่นเปิ้นเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
แม่น
แล้วคุณอยู่ในเหตุก๋ารณ์ เป๋นเรื่องเล่าของคุณ
ครับ
แล้วไอ้ป้อจายคนนั้นก็เลยเตียวไปเลย
เตียวไปเลย
ไปเลยจังหวัดเลยอีสานวะ
แม่นละ
มันเตียวอย่างใด ลักษณะอย่างใดก้อย เออ เดี๋ยวก่ะ เดี๋ยวขอหื้อผ่อก่อนนะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่ะ เดี๋ยวก่ะ มันเตียวอย่างใด เตียวนำหน้าไปนะ เตียวมา ลองผ่อ อัน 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 โอ้ แต่อู้แต๊ ลุงชัย เป๋นเรื่องแต๊กาว่าเรื่องเล่น
แต๊พ่องเล่นพ่องครับ
อ๋อ ครับผม อ๋อ เจ็บก้นเนาะ เดี๋ยวก่อน ผมจะฝากถึง FC เนาะ FC ผมจะอู้ถึง FC นะครับ FC ทุกท่านนะครับ ขอความร่วมมือนะครับ ในก๋านเนาะ ตี้มาฮับตั๋วลุงชัยไป ไปกิ๋นเหล้าก็ดี ไปถ่ายคลิปก็ดีนะครับ ผมขอความร่วมมือนะครับ บ่ต้องเอาแกไปเน่อ เพราะว่าถึงเวลามาถ้าเจ็บถ้าป่วยถ้าเป๋นมันจะลำบาก เพราะช่วงนี้โควิดก็หนักครับ แล้วแกไปวันนั้นมี FC มาฮับ มาเพ่ลุงชัย โฮมๆ หน่อย วันนั้นมี FC จากดอนแก้วนะครับ อำเภอแม่ริม เปิ้นมาฮับตั๋วไปนะครับ ปิ๊กมาก็คือหมดสภาพ รองเท้าหายไปหนึ่งข้างนะครับ รองเท้าหายไปหนึ่งข้างนะครับ วันต่อไปก็มีคนมาฮับแหม เอาไปกิ๋นไปเหล้า เอาไปมอมไปถ่ายคลิปนะครับ อันนี้ผมก็ขอความร่วมมือนะครับ ขอความร่วมมือดีกว่าว่าบ่ต้องเอาตั๋วไปนะครับ ถ้ามาฮับตั๋วไปขอหื้อบอกกล่าวผมสักกำนะครับ เพราะว่าผมก็เป๋นห่วง เพราะว่าเซาะหาตั๋วก็มีไหนบ่ฮู้ ติดต่อก็บ่ได้ มาวันสุดท้ายนะครับ วันสุดท้ายนี่ก็มีคนมาฮับไปเนี่ยครับ ปิ๊กมาก็คือสภาพอย่างอี้ครับ เกียกคนละข้างนะครับ ก็ขอความร่วมมือแล้วก็บอกเปิ้นตวย บอกว่าบ่ต้องมาฮับแล้ว ลุงชัยก็อู้กำ
ครับ
เพราะเป๋นห่วงสุขภาพพ่อง บอกเปิ้นกำ
บ่ต้องมาฮับแล้วครับ
เนาะ
ผมอิด ผมเหนื่อย
เนาะ เพราะว่าอิดเลยครับ โอเคครับผม ขอขอบพระคุณนะครับ สำหรับ ครับผม FC ที่ติดตาม ขอบพระคุณอย่างสูงครับผม